ขวามือล่ะ ข้างหลังล่ะครับ โสดแบบอ่อยๆแปลว่าโสดไม่สนิทใช่ไหม ไม่เป็นไรต้นรับได้ ต้นชอบคนมีเจ้าของเนี่ย ท้าทายดี
ท้าทายลูกปืน
ง่ายๆแม่ยากๆต้นรับหมดครับ ตรงกลางโสดหรือเปล่าครับ
โสดด้วย
โสดด้วย อย่างนี้ต้องเคลียร์แล้ว ซื้อ Head and Shoulder มาสระผมที่ต้นไหนได้ไหม
ค่ะคุณพี่
อะไรนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคเลย ต้นก็รู้นะครับอะไรนะอะไรนะจ๊ะ สำลักสะอึกความรัก ความรักมันลงคอหน้าหนาวแล้วนะครับ ไงต้นก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ มันคอยดูแลและรักษาดวงใจ วันนี้ก็พอดีแบบดูเพลงเก่าๆนะครับก็จริงๆแล้วต้นชอบพี่เบิร์ดมาก ชอบไหมครับ รักเลยก็ว่าได้ ก็มีอีกเพลงหนึ่งนะฮะเพลงนี้ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยแล้วไม่รู้จะร้องถูกหรือเปล่า แต่อยากจะมอบให้กับคนโสดทุกคนนะที่บอกเมื่อกี้ว่าโสด มาได้ครับ ฉันเคยทุ่มเททุกอย่างเพื่อเธอ เชื่อในทุกคำพูดของเธอ เพราะฉันคิดไว้เสมอว่าเธอจริงใจ แต่ในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง บางอย่างที่เธอทำไว้กับฉัน ตอนเธอจะไป เธอกลับมองไม่เห็นฉันเลย วันนี้เธอคงได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง บางอย่างเหมือนที่เธอทำไว้กับฉัน แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็กลับมา เธอคิดว่าน้ำตาจะช่วยเธอได้ เธอคิดว่าความเสียใจจะทำให้ฉันกลับไปใช่ไหม แต่ไม่มีวันพี่ไม่เชื่อฟุกหรอก อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรองหัวใจ ให้เพียงเวลาค่ำคืน ไม่มีวันเป็นไปได้ อย่ามาซื้อหัวใจฉันคืนด้วยการหลั่งน้ำตา อยู่ในถึงเราจะเก่งอย่างไร ก็ไม่มีทางซื้อใจ คน ใช่สิฟุก ไม่รู้นายเคยอาจจะร้องไห้และเสียน้ำตาตอนเราออกจากบ้านคราวนั้น ทำให้เราจำได้ถึงคราวนี้ แต่ในที่สุด เธอก็ทิ้งฉัน อยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ให้กับต้นหน่อยได้ไหมครับ ฟังไว้ทั้งสองคนเลยนะ มาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรองหัวใจ อย่าเปลืองเวลาคร่ำครวญ ไม่มีวันเป็นไปได้ อย่ามาซื้อหัวใจฉันคืนด้วยการหลั่งน้ำตา อย่ามาแสดงจะเก่งอย่างไร ก็ไม่มีทางซื้อใจ อย่ามา
ทำเป็นมีน้ำตา
เพื่อมาต่อรองหัวใจ อย่าเปลืองเวลาคร่ำครวญ ไม่มีวันเป็นไปได้ อย่ามาซื้อหัวใจฉันคืนด้วยการหลั่งน้ำตา อย่ามาแสดงจะเก่งอย่างไร ก็ไม่มีทางซื้อใจ คนอย่างฉัน ขอบคุณนะที่เห็นใจเราอะ เห็นไหมฮะในที่สุดเราก็เป็นแค่ของเล่น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เราก็ยอมครับของเล่นถือว่าดี เล่นแล้วไม่เป็นอันตรายนะครับผม ถ้าของจริงเขาทิ้งเราไปเราเจ็บนะ เจ็บถึงหัวใจเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เจ็บนะครับ P&G ไม่เคยทำให้ต้นเจ็บ อยากเจอต้นกับฟุกเจอได้ที่ไหนนะ น่ารักยากเยี่ยมยอดอยากจะลงไปหอมแก้ม แต่ว่าเดี๋ยวเขาหาว่าต้นเป็นต้น4 ชั่วโมงต้นไม่อยากแย่งตำแหน่งรุ่น4 ชั่วโมง เดี๋ยวต้นจะกลับมาตอนท้าย พร้อมฟุกกับ รุดครับ งั้นตอนนี้ไปพบน้องต้นอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับ